กดอีก
โอ้ย มา มาจ้ะ มาเก็บสะเดาป่าบาดเนี่ย สะเดาป่าสวีเดนพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย กำลังพอเก็บ มากับหมู่ ข่อยฮอดบ้านแล้ว แต่ว่าหมู่โทรนำ ข่อยก็เลยมา
บ่เสียเที่ยวเนาะ
บ่เสียเที่ยวแม่ โอ้ย สุดยอดเลย สุดยอดเลยจ้ะ กำลังพอกินเลยจ้ะนี่
ดีที่เจ้าบ่ทันไปมาที่นี่
โอ้ย เกือบบ่เห็น พุ้นน่ะ ยอดสะเดาแม่พี่น้อง พี่น้องป้องปาย พี่น้องสายอุดร อยู่สวีเดนก็ได้กินสะเดาเด้อค่ะเด้อ บ่งึดจักเม็ดละบาดนี่ <laughs> บ่ง้อยายหนูแล้วบัดนี้ ยายหนู ลูกอยู่นี่ลูกก็ได้กินสะเดาบัดนี้ เออ พุ้นน่ะ อุ้ย งามงามจ้ะ เออ ยอดละคำละคำเลยเหรอเนาะนี่ เฮีย
งามคักต้นน้อย
ปาด มันแม่น ปาด ปุ้ย มันแม่นดง มันเหมือนตัวนี้ โอ้ย อีพ่ออีแม่ อย่าปาก อย่าปาก
เก็บเอา
หมู่ข่อยอย่าปาก อย่าปากแล้ว มาลักเก็บผักเพิ่น
ใครมาก่อนได้กิน
อัน
บ่ต้องปีน ให้มัน
พุ้นน่ะ ปุ้ย ปุ้ย มึงดูพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อ่อนนี่ งามงามจ้ะพี่น้อง
เกือบมันสิไปบ้านแล้ว
โอ้ย เกือบบ่ได้กิน เกือบบ่ได้ เอ้ย นึกว่ามันสิเป็นต้นใหญ่ๆ อันบ่มีต้นน้อยๆ เอ้ย ใจเอ้ยคิดเด้
ต้นใหญ่นี้ อันนี้สงสัยลูกมัน
ดีแล้วมันมีลูกเขาสิได้เก็บ
สงสัยมันอันนี้นะ
นี่จ้า ข่อยมาเก็บผักสะเดาจ้า ป้าแต่นี่ ตะปอตะแปะอยู่แม่นหมดนี่ล่ะพี่น้องพุ้นน่ะ เจ้าเหลียวเห็นยอดมันบ่พุ้นน่ะ
ต้นน้อยมัน ต้นใหญ่บ่ทันได้แตก ต้นน้อยแตกก่อน
เออ
เนาะ ต้นใหญ่บ่แตกยอด ต้นน้อยแตกก่อน
พุ้นน่ะ ยอดกำลังพอดีกินเลย งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลาบปลาข่อย มื้อนี้ข่อยสิเฮ็ดลาบปลาดุก ลาบปลาดุกกินกับสะเดา เดี๋ยวข้อยเก็บก่อนเด้อจ้ะ เด้อบัดนี้ แบตเตอรี่ก็สิหมดแล้วล่ะเนาะ งามงาม ป๊าด ปุ้ย มันเป็นดงเข้าไปพุ้นน่ะ นี่ป๊าด
โอ๊ย เจ้ามาจอดตรงนี้โลด บ่ต้องไปพุ้น
ก็สิส่งนี่แล้วเนาะ แม่นบ่ได้ล่ะจ้ะนี่ ป่าสะเดาแหม ป่าสะเดาน้อย มันกำลังเกิดแหม ปุ้ยเก็บดอกนั่นเนี่ย เออ อุปุอิปิอยู่แหม ป๊าด ข้อยสะออน ข้อยบ่เคยเห็นดงผักกะเดา ปีนี้ใหญ่ส่ำนี้ ปีหน้ามันสิคือดัดอีกจักหน่อยเลยเนาะ พุ้นน่ะ ฮะ
เขาก็สิว่าซุมนี้มันหาหยังกัน
เออ พุ้นน่ะ อีปูอีปีอยู่ ผัวเอ้ยก็สิว่า เอาเมียกูคือนานมาแท้เนาะ ไปเก็บผักกะเดาอยู่พ่อใหญ่ งามงามพี่น้อง กำลังพอดีเลยแม่ ยอดละคำ แต่ว่ากินหลายก็บ่ดีเด้อนี่ มันสอท้องเพิ่นว่า
กินท้อง
แล้วแต่คนถืกธาตุดอกเนาะ
แล้วแต่ธาตุไผธาตุมัน เขาเจ้าว่าแกง เป็นแกงขี้เหล็กก็แซ่บ
ฝากได้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณจ้า